สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับวันนี้เราคงจะคุยกันเป็นตอนสุดท้ายนะครับของไต้หวันเราเริ่มกันตั้งแต่พื้นฐานของไต้หวันคือการศึกษามาจนกระทั่งการพัฒนาประเทศการพัฒนาประเทศของไต้หวันวันนี้ก้าวไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วล่ะครับ เพราะว่าไต้หวันวันนี้กลายเป็นประเทศที่ร่ำรวย เป็นประเทศที่มีเงินทุนสำรองต่อหัวนั้นสูงที่สุดในโลก สิ่งที่ไต้หวันนั้นกำลังก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำของโลกในอันดับหนึ่งมาจากการพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยค้นคว้าของไต้หวันบริษัทไต้หวันบางบริษัทอยู่ในประเทศไทยนั้นอย่างกับบริษัทเดลต้านะครับมีคนไทยที่เป็นวิศวกร หรือเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์นั้นถึงหกร้อยกว่าคนคิดผลิตสินค้าใหม่ๆแล้วก็ให้โรงงานในประเทศไทยคิดทำกันขึ้นมานั้นปีหนึ่งมากกว่าสามร้อยชิ้นเลยทีเดียวแน่นอนครับนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ไต้หวันนั้นกลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโน้ตบุ๊กไต้หวันมีสัดส่วน ของตลาดทั้งโลกนั้นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ผมยังจำได้ครับโรงงานต้าถงที่อยู่ในอมตะเขาทำคอมพิวเตอร์ยี่ห้อต่างๆของโลก มาจ้างเขาผลิต ต้าถงนั้นผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์แต่โลโก้หรือยี่ห้อนั้นก็ใส่ ทั่วโลกเลยทีเดียว วันนี้สิ่งที่เรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์นั้นไต้หวันถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง หรือไม่ก็แท็บเล็ตไต้หวันมีหรือสัดส่วนของตลาดนั้นมากกว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว